ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประสาท หากไทยของไทยทุกส่วน
313 326 339 344 12 35 15 36 18 37 21
กาฟิลเธอทำการบ้านภาษาอังกฤษเสร็จหรือยัง ฉันทำเสร็จแล้วนะ
ใช่ ฉันยังไม่ได้ทำเลย ถ้าเรากินข้าวเสร็จเราไปทำกันไหม
โอเค
ต้นหอมฉันทำถูกไหมอ่ะ
ถูกแล้ว
พวกเธอทำอะไรกันอยู่หรอ
ทำงานที่จะส่งบ่ายนี้อ่ะ แล้วเธอทำเสร็จยังตั้ม
ยัง
ทำไมเธอไม่ทำอ่ะ ระวังโดนครูทำโทษนะ ถ้าทำไม่เสร็จ
ใช่
ไม่อ่ะ ฉันไม่ทำ ฉันขี้เกียจ
อ่ะแล้วในมือเธอถืออะไรมา
ขอดูหน่อยได้ไหม
กล่องสุ่มลาบูบูน่ะ
ว้าว กล่องสุ่มลาบูบู
ลาบูบู อยากได้จังเลย
แม่ฉันก็ไม่ซื้อให้อ่ะ
แม่ฉันก็ไม่ซื้อให้เหมือนกัน
ขอดูหน่อยสิ
ได้สิ แต่
โอ้กล่องสุ่มลาบูบู
ห้ามเปิดนะ
น่ารักจังเลย
ชอบมากเลย
ใช่
เออแล้วตั้มมีอะไรหรือเปล่าถึงมาหาพวกเรา
ใช่
ต้นหอมเธอว่างไหม
ว่างทำไมเหรอ
ฉันจะจ้างเธอทำใบงาน
แล้วเธอมีอะไรมาแลกเปลี่ยนล่ะ
ใช่
นี่ไง
เดี๋ยวฉันขอปรึกษากับเพื่อนก่อนนะ เราจะรับมาดีไหมอ่ะ
เสร็จแล้วฉันด้วยครูคะขออนุญาตเข้าห้องค่ะ
เชิญค่ะ
เข้าห้องครับ เอาการบ้านมาส่งค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
กาฟิลเธอออกไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ทำไมสองคนนี้ลายมือเหมือนกันเลยล่ะคะ ตั้มเธอทำเองหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ผมทำเองครับ นายเราไปฟ้องครูกันดีไหม ไปสิ ฉันไม่ชอบการกระทำของตั้มเลย ไป ครูค่ะ ขออนุญาตเข้าห้องค่ะ
เชิญค่ะ มีอะไรกันเหรอคะ
ครูค่ะหนูเห็นตั้มจ้างต้นหอมทำใบงานให้ค่ะ
จริงเหรอคะ
ค่ะ
ไหนเรื่องราวมันเป็นยังไงลองเล่าให้ครูฟังสิคะ
พวกหนูไปเล่นสนามเด็กเล่นกันอยู่ค่ะ แล้วพวกหนูก็ไปเห็นตั้มกำลังเดินเข้าห้อง พวกหนูแอบไปดูแบบพวกหนูเห็นตั้มจ้างต้นหอมทำใบงานให้แลกกับกล่องสุ่มลาบูบูค่ะ
จริงเหรอ ไม่ได้ละ
ค่ะ
คุณครูต้องไปจัดการแล้ว
เรียกหนูมามีอะไรหรือเปล่าคะ
มีสิคะ ต้นหอมเธอได้ทำการบ้านให้เพื่อนหรือเปล่าคะ
เปล่านะคะครูหนูไม่ได้ทำ
เธอยอมรับคุณครูมาเถอะนะคะ ครูจะไม่ทำโทษเธอเลย ถ้าเธอพูดความจริง
หนูยอมรับแล้วก็ได้ค่ะครู หนูทำการบ้านให้เพื่อนเพื่อแลกกับลาบูบู
นั่นไงคุณครูว่าแล้ว การที่เธอทำการบ้านให้เพื่อนอ่ะ มันเป็นการทำร้ายเพื่อนทางอ้อมนะคะ รู้ไหม เพื่อนจะไม่มีความรับผิดชอบ แล้วก็ไม่ได้ทบทวนในสิ่งที่เขาเรียนมา การที่เธอรับสิ่งของจากผู้อื่นนั้น ไม่ว่าจะมากหรือจะน้อย เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกับการกระทำที่ไม่ถูกต้อง ส่งผลกระทบต่อผู้อื่น ถือเป็นการติดสินบนนะคะ แค่เนี้ย เธอก็เป็นการทุจริตแล้วนะคะ ต้นหอม เธอรู้ไหม
หนูขอโทษค่ะ ต่อไปนี้หนูจะไม่ทำอีกแล้ว
ดีมากค่ะ ทีหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะคะ
ค่ะ ต้นหอม เมื่อวานครูทำโทษอะไรเธอไหม เปล่า ครูเขาแค่ตักเตือนว่าการรับสิ่งของจากผู้อื่น ถือเป็นการรับสินบนมันเป็นสิ่งที่ผิด ไม่เป็นไรนะ เพราะเจ้ากล่องสุ่มนี้ที่เป็นตัวปัญหา ไหนลองเปิดดูซิ หา ก้อนหิน